ยังไง ไปไหม วันนี้ตาอนุญาตให้ไป วันนี้อนุญาตให้ไปกับตา สงสารเขา วันนี้ลุงจรไม่ไป ลุงจร ถ้าเขาไม่ไปเขาจะเข้าห้องครัว นะ ไปป่ะ แหมไม่ปฏิเสธเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แหม ไม่ปฏิเสธเลยนะรีบเลยนะ แหม ฉันว่าไม่ต้องไปหรอกมั้ง แหม ไม่ไปหรอกมั้ง ไม่ไปดีไหม จะนั่งไหน นั่งข้างหลังหรือนั่งข้าง อ่ะนั่งลง นั่งหลังหรือนั่งหน้า อ่ะเร็วๆ เอานั่งหน้าหรือนั่งหลัง เอานั่งลง ถ้าไม่นั่งลงไม่ให้ไปนะ นั่งลงดี นั่งลงดี นั่งลงเอานั่งลง นั่งลงดี เออ นั่งลง โอเค จ้ะ ผมง่วงนอนผมขึ้นไปนอนไหมล่ะ ฮะ ขึ้นไปนอนไหม <laughs> ไม่เอาครับ โอเค ไปแล้วครับทุกคน
A man named Wahyu left the city lights, chasing the unknown, lost in his mind. Then he found her, a soul left behind, stray named Zombie, weary but kind. I reached out my hand, she laid down her trust, eyes filled with sorrow, yet hope was enough. And before too long, I found a way. Seven little hearts were born that day.
เอามองข้างหลังดิ
You were lost, and so was I. But somehow we became a home side by side. Love never fades, it's always near. Body up and love stays forever clear. From one to two and two to nine, Lonely hearts now intertwined.
ตอนนี้มาถึงร้านไก่ย่างละ
Larkin Jackson, Marvel, Maggie,
ควรขมลชงเชงแล้ว
Shorty, Sweet Nano,
ถึงแล้วกลัมโอ้ตาถึงแล้วเหรอ ใช่เธอนอนอ่ะโอ้โหผมง่วงอ่ะแล้วง่วงเธอจะมาทำไมอ่ะฮะง่วงแล้วมาทำไมตอ รักตานะอืมจ้ะ รักก็รักอืม แผลมา โอเค ยังไง ให้ตากอดเลยเอามากอดก่อน
Fades, it's always near. บ้านยาปันโต love stays forever clear.
นอนเนี่ย เนี่ยได้แผลเลยเนี่ยเนี่ย
Like a tree so strong in บ้านยาปันโต
รักที่ เนาะ
With roots so deep where love can grow.
ยังไงอะ หมอนอนหัวผม
Grandpa and Grandma watching us near. We hold each other forevermore.
ยังไง ไม่ต้องอ้าปากหรอกเธอไม่ต้องอ้าปาก ต้องอ้าปากแปรงฟันบ้างนะคุณ อ้าวผมง่วงนอน ง่วงแล้วมาทำไมอะ ง่วงแล้วตัวเองมาทำไม แทนที่จะนอนอยู่บ้านเขานอนคนเดียวไง เขานอนคนเดียวเขาเหงา ดูดิทุกคน เดี๋ยวตาจะลงไปเลยนะ จะลงไปเอาไก่เลยนะ อืม กลัม อืมแต่ต้องซื้อยาแก้เห็บหมัดให้เธอเนี่ย เขามีไอตัวไอ หมัดเล็กๆอ่ะ อืม แต่ก็ลำกินยาง่ายมาก มันนี่ มันนี่เธอยาเธอน้ำหนักเธอเยอะอืม อืมเม็ดตั้งห้าร้อยเธอ อ้าตา ถ้าอย่าบ่น เดี๋ยวผมให้เงินเป็นดอลลาร์จริงเหรอ กอลัมฉันขอหนึ่งล้านดอลลาร์ได้ไหม หนึ่งล้านดอลลาร์ อืม โอ้ต่อเอาไปเลย เอาไปเลยห้าล้านดอลลาร์ <laughs> ห้าล้านดอลลาร์เป็นเท่าไหร่ทุกคน อ่า ทำไมพ่อแม่เธอรวยเหรอ ใช่ พ่อแม่ผมอยู่อังกฤษอังกฤษตางูดิ เธอเอาตัวเองให้รอดก่อนไหม แล้วทำไมเขาเอาเธอมาทิ้งอ่ะ คือกอลัมเขาโดนทิ้งตั้งแต่เล็กๆนะทุกคน ทิ้งกลางป่า เนี่ย เป็นโชคโชคชะตาที่ผมต้องมาดูแลจริงๆผมก็ไม่ได้ไปเจอนะ ลูกป้ากาแฟไปเจอ ไปเจออยู่กลางป่าข้างทางอ่ะข้างถนนอากาศร้อนๆอ่ะ เขาก็เลยมา ให้ป้ากาแฟป้ากาแฟเลี้ยงแล้วเป็นหมาฝรั่งเขาเลี้ยงไม่ค่อยไหวไงทุกคน เขาจะตุย เพราะตอนนั้นเขาไม่สบายหนักเขาตุยอืม นอนก็ไปนอนห้องน้ำ ตาก็เลย ขนมาทำความรู้จักกับแม่ซอมก่อน สรุปว่า เขาเข้ากันได้ตอนแรกอะเขาตัวเล็กอะ ตอนนี้ตัวใหญ่แล้ว อืม ตัวใหญ่โตแล้วนี่ แล้วเขาเป็นหมาฝรั่งอะทุกคน หมาฝรั่งแล้วเวลาเขา คือนกเขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมคนโน ไม่ยอมใครเลยนกทุกคนต้อง ทุกคนต้องเคารพเขาโน เหมือนเขาอยู่ข้างหลังอะ คือเวลาเขาเนี่ยทุกคนเขาก็ต้องยอมนกไงแต่กอลลัมเขาเป็นหมาฝรั่งนะ อืมเราก็ไม่รู้จิตใจเขาด้วยเวลาเขาจะสวบกันนะกลัวอันตราย เลยต้องยอมอดทนนะ วันนี้ก็เลย เห็น ทำ เป็นพระเอกมิวสิกก็เลยชวนมารีบมาเลยแหมกำลังนอนโซฟาใช่ไหม ทำหน้าทำตา ต่อต่อขี้โม้ผมไม่ได้เศร้าหน่อยจริงฉันเห็นเธอร้องไห้เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เธอแอบร้องไห้นะกระลามฉันเห็นฉันส่องเธอฉันจะลุกตื่นมาฉันก็แอบเธอเธอร้องสะอึกสะอื้นบนที่นอนนะจริงๆ ที่ตัวตามจริงเธอสะอึกสะอื้นเลยคิดถึงพี่หญิงกับนาโนะใช่ไหม ผมคิดถึงแต่พี่หญิงพี่นาโนะผมไม่คิดถึงหรอก เธอ เธอนี่นะ เดี๋ยวตาจะลงไปเอาไก่ละ ตาจะไปลงเอาไก่ละ มี แต่มันมีไม่เยอะแล้วแต่มันมีเริ่มมีแล้วเนี่ย หน่อยเดี๋ยวฉันต้องอันนี้แล้วเนี่ยซื้อยา นะอืม เนี่ยอืมนะให้ทำตัวเป็นเด็กๆยังอ้าปงอ้าปากนะอ่าอ่า โอเคฉันจะลงไปเลยนะนั่งลง ฉันจะลงไปเอาไก่แล้วไป ลุกลุกลุก จะลงไปเอาไก่ลุกลุกลุก อืม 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 เห็นไหม เวลาเธอทะเลาะกันนะฉันกลัวมากเลยนะ อืม อืมอืมจะทำไม อืม เอาลุกนั่งดิ ลุกนั่งนั่งเดมันนั่งกีโนนทับเกียร์นี่เด็กเกียร์หักนะเนี่ย ลุกไงเออลุกนั่งฉันจะลงไปแล้ว อืมนั่งเฝ้ารถ อืม เห็นไหมเป็นแผลเลยเห็นไหมเนี่ย อืมโอเคตาลงไปแป๊บหนึ่ง ไปแล้วครับทุกคน ลงไปเอาไก่กัน ของละ แหม นั่งข้างหน้าแหมจะนั่งขับไปเหรอจะขับเหรอจะขับเองเหรอ อืมดูดิทุกคน แหมขับเองได้คงขับแล้วมั้ง จะขับไปเหรอฮะจะขับเองเหรอ ไส้ โอเค นั่งลง กลับละไป กลับแล้วนั่งลงดีๆ โอเคทุกคน ไปแล้วตอนนี้ได้ไก่แล้ว กำลังกลับบ้านกันแล้ว โอเค ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวฉันปิดประตูก่อน เดี๋ยวจอนี่ก่อนเดี๋ยวจอนี่ก่อน จอน เดี๋ยวนี่มานี่มานี่ ทุกคน วันนี้มีของขวัญมา มีของขวัญมาห้ากล่อง เป็นของคุณยายจิ๋ว ขอบคุณมากครับคุณยายจิ๋ว ตอนนี้ผมกำลังเรียกจอนนี่เข้ามา จอนจอน จอนนี่ มาเร็ว เร็ว มาเร็ว เดี๋ยวฉันไปเอากรรไกรก่อน ปิดประตูเดี๋ยวก็เริ่มได้ยิน ปิดประตูก็เริ่มได้ยิน ไปเกากรรไกร เห็นนี่วางอยู่บนโต๊ะอ่ะซองอ่ะ เออจะได้สวย เอามาสวัสดี เอามาสวัสดี หันหันกล้อง ตัวนี้เอาก้นมานี่ตัวนี้เอาก้นมาดิ ตัวนี้เอาก้นมานี่เออ สวัสดีเออ สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการครับวันนี้เรามาเปิดของขวัญกันพอดีกอลลัมอยู่ข้างบนผมไปช้อปปิ้งกันมา ก็วันนี้เป็นของคุณยายจิ๋วขอบคุณมากครับมีห้ากล่องเดี๋ยวมาเปิดกันนะว่าเป็นอะไรนะคุณนายนะจ้ะ วันนี้คุณนายแต่งตัวสวยนะ โอเคโอเค เปิดกล่องแรกเลยอ่ะ นั่งลุ้นกันนั่งลุ้นกันตรงนี้ตัวนี้มานั่งตรงนี้ เธอนั่งตรงนี้กันเนี่ยเออนั่งนะเออนั่งนะ นั่งลุ้นกัน เปิดเลย กล่องแรก เสียงดังไม่ได้ครับทุกคน ว่ากำลังหูพอดี เอาเธออย่าบังดิเธอนี่เธออย่าบัง เธออย่าบังก้นเธอก้นเธอ ก้นเธออย่าบังเออก้นเอาก้นมาที่เออ กล่องแรกเป็น เป็นอาหารเม็ดครับผม อาหารเม็ดทั้งหมดเธอนี่มานี่ เธอนี่มานี่เดินมานี่เออ อาหารเม็ดทั้งหมด สี่ถุงครับผม กล่องนี้มีสี่ถุงขอบคุณมากครับผม โทษทีโทษที เป็นกล่องที่สอง คุณนายมันดวงนี้โดนสอบ กล่องที่สอง โทษทีโทษ นี่เป็นอาหารเม็ดเหมือนกันครับผมก็รวมเป็นแปดถุง เพราะว่าผมใช้เปลืองนะอีกหน่อยก็บ้านโน้นก็กินอาหารเม็ดกัน ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับรวมเป็นแปดถุงแล้ว ต่อไปเป็นกล่อง กล่องที่สาม อ่ะนั่งลง นั่งดิใช่นั่งดิ โอ้ของคอยของคุณตัวจิ๋ว จริงยังไม่เข้าบ้านเลยจริง ต้องเปิดเบาๆครับทุกคน กล่องนี้เป็นของกิน อันนี้เป็นของกิน อ่า เป็นขนมปังกรอบครับผมขอบคุณมากๆเลย ทานกับกาแฟ และนี่เป็น เป็นเห็ด เป็นเห็ดสวรรค์เห็ดสวรรค์ครับขอบคุณมากๆเลย ทานข้าว อันนี้เป็น หมูยอทอด หมูยอทอดครับผมขอบคุณมากๆเลย อ่า อ่าแล้วนี่เป็น อันนี้เป็นขนมปังครับผมขนมปังกินกับกาแฟขอบคุณมากครับ แล้วก็มี นม ดีน่าอีกสามแพ็คครับผมขอบคุณมากเลย ต่อไป อันนี้เป็น อ่าเนสกาแฟครับ three in one ขอบคุณมากเลย ครับ แล้วก็มี อ่า อันนี้ก็คือข้าวโอ๊ต ธัญพืชนะของเนสเล่ขอบคุณมากครับ อ่า แล้วมี ฟังฟัง ยังยังยังไม่ถึงของเธอ <laughs> จะเดินหนี อันนี้เป็นขนมขบเคี้ยวของเด็กๆครับขอบคุณมากเลยครับ นี่ นี่เป็นอกไก่อีกห้า อีกห้าถุงครับ อกไก่ห้าถุงขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแกะให้ เดี๋ยว อ๋ออกไก่สี่ถุงครับขอบคุณมากครับ และมี วุ้นเส้นอีกสามสามห่อครับขอบคุณมากครับ และมี น้ำจิ้มของ น้ำจิ้มสุกี้ครับผม น้ำจิ้มสุกี้ครับผมขอบคุณมากๆเลย ที่ท่านเขียนมา ขอบคุณยายเนาะคุณยาย คุณยาย ท่านส่งปัจจัยมาด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับผมจำนวนหนึ่งขอบคุณมากครับ เดี๋ยวฉันแกะให้แกะให้ รอรอนานแล้วขอบคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกอลลัมได้ยิน อื้อหือ โอเคนะเอาโอเค เอากินคนละชิ้นละ ได้คนละชิ้นละ ต่อไปเป็นกล่องที่สี่ ที่สี่ กล่องที่สี่เป็น อาหารเม็ดครับรวมก็ เป็นสิบสองถุงครับขอบคุณมากเลย ต่อไปกล่องที่ห้าครับ กล่องที่ห้าก็เป็นอาหารเม็ดครับผม ก็รวมเป็นทั้งหมดสิบหกถุง ขอบคุณมากเลยครับผม รวมทั้งหมดสิบหกถุง ตอนนี้เปิดเสร็จแล้ว อ่ะ ต่อมาขอบคุณขอบคุณคุณยายจิ๋วเดี๋ยวพ่อให้ทานขอบคุณคุณยายจิ๋ว จ้ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณยายจิ๋วมากที่รักพวกเราขอบคุณมากๆเลย ที่เป็นห่วงพวกเราเนาะ ขอบคุณขอบคุณแทนเจ็ดประจันบานด้วย แล้วก็คุณ ทุกๆคนเลย <laughs> ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงเนาะขอให้คุณยาย มีแต่ความสุข โอเค ตอนนี้ขอขอบคุณแล้ว ตอนนี้ช่วยขอบคุณนะ ตอนนี้ลุกขึ้นมา อาจารย์นี่ลุกขึ้นมา อาจารย์นี่ลุกขึ้นมาอ่ะอาจารย์นี่มาขอบคุณมากอ่ะ อาจารย์นี่ขอบคุณมากอ่าอาจารย์นี่ขอบคุณอ่ะอ่ะ อาจารย์นี่ขอบคุณมาก อ่าซ้ำซ้ำหันหน้าไปนี่เออเออซ้ำขยับหน่อยให้อาจารย์นี่ขอบคุณก่อน เดี๋ยวก่อน อาจารย์นี่อาจารย์นี่นั่งตักอุ๊บอุ๊บอุ๊บ ขอบคุณขอบคุณมากครับคุณยายจิ๋ว ขอบคุณมากที่ส่งของมาบ้านเราขอบคุณมากเลยครับผมขอให้คุณยายจิ๋วสุขภาพแข็งแรงนะครับอืม จ้ะ จอนนี่เขาขอบคุณแล้วอ่ะเอาให้คนละชิ้น ให้คนละชิ้น ฟัง อ่ะคนละชิ้น โอเค หนุ่มสาวก็ได้คนละชิ้นอีกสองชิ้นแล้วครับผม โอเคผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมขอบคุณคุณใจจิ๋วอีกครั้งหนึ่งก็ตอนนี้ผมก็จะไป เคลียร์กอลลัมแล้วกอลลัมเหมือนได้ยินเสียงแวบๆเมื่อกี้โอเคครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ